ไม่มีใครรักเราทั้งหมดหรอกโยม คนรักก็เท่าผืนหนัง คนชังก็เท่าผืนเสื่อ ไม่มีใครมองเราดีทุกคนหรอกโยม ต่อให้เราเดินบนน้ำได้ เขาก็จะว่าเราว่าที่เราต้องเดินบนน้ำเนี่ย ก็เพราะเราว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมล่ะ ต่อให้เรามีร่ม คนที่ไม่รักเรา เขาก็เลือกที่จะเดินตากฝนไปกับคนที่เขารัก ร่มของเราจะไม่มีความหมายอะไรหรอกโยม เพราะเขาไม่ได้รักเรา ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่เดินบนน้ำได้ อุปมาได้ว่าใจของโยมประเสริฐแล้ว ใจของโยมดีแล้ว เมื่อใจเราประเสริฐใจเราดีแล้ว เขามาว่าเราเป็นคนเลว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องด่าเขาเป็นการพิสูจน์ความเลวของเรา ว่าเรายังเลวอยู่นะ ด้วยการกระโดดลงไปว่ายน้ำให้เขาดูว่านี่ฉันว่ายน้ำเป็นเห็นไหม อุปมาดั่งว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องกระโดดลงไปในน้ำ เหมือนไปพิสูจน์ว่าเราก็เลวเหมือนที่คุณด่าเรา เขาด่าเรามา เขาไม่ดี เราก็ไม่จำเป็นต้องด่ากลับไปเพื่อบอกว่าฉันก็เลวเท่าคุณเหมือนกันแหละ จริงไม่จริงโยม